สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้หลังจากพายุมีฝนตกไป มื้อนี้มีหมอกจัดเลยครับพี่น้อง หมอกจัด ระวังเลยครับพี่น้อง สำหรับทุเรียนนี่ ฉีดป้องกันเชื้อราด้วยครับพี่น้อง ราน้ำค้าง ราสนิมครับ มื้อนี้หมอกจัดแฮงเลยครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้มาอัปเดตให้ ป้องกันราครับ ฉีดแมลง ป้องกันเชื้อราครับ พวกน้ำค้าง น้ำหมอก บอกง่ายๆ หมอกลงจัดนี่แหละครับพี่น้อง หมอกลงจัดนี่แหละครับพี่น้อง มองบ่เห็นพระอาทิตย์เลยครับ เห็นบ่นะ มื้อนี้หมอกลงจัดครับ ถ้าทุเรียนใบอ่อนๆนะครับพี่น้อง ใบกำลังเอิ้นว่ากลางเพสลาด ใบอ่อนเขียวเข้ม ฉีดป้องกันเชื้อราทุกครั้งนะครับ ราน้ำค้าง ราสนิม ราแอนแทรกซ์ ราใบไหม้นี่แหละครับพี่น้อง ใบมันเป็นเชื้อราแล้วใบมันสิโลนนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮาเฮ็ดใบให้ได้ มันสิเข้าตอนใบอ่อนนะครับพี่น้อง รานี่ ราน้ำค้าง ราสนิม ใบแก่ก็ฉีดได้เบิดนะครับ แต่ว่าเฮาฉีดป้องกันไว้ อย่าให้มันเข้าครับ เข้าแล้วมันสิรักษายาก ราน้ำค้าง ราสนิม ยาเชื้อราก็ทั่วไปนะครับพี่น้อง มีหลายตัวครับ แมนโคเซฟ ฟอสอีซิล อลูมิเนียม มันหลายอย่างเลยนะครับพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิเลือกใช้ยี่ห้อใด นี่เบิ่งดีนะครับ เนี่ยบ่เห็นถนนเลย คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องสั้นๆได้ครับพี่น้อง เกี่ยวกับราน้ำค้าง มื้อนี้ถือว่าแฮงครับ แน่ มันสิสิ้นเดือนกันยาสิเข้าตุลาแล้วมันสิหนาวครับ บางเทื่อก็มีฝนอยู่ แต่ว่าถ้าราน้ำค้างแบบนี้ ถ้าบ่มีฝนมาล้างนี่ ข้อเสียก็คือราน้ำค้าง ราสนิมครับพี่น้อง ป้องกันไว้เด้อ ถ้าเป็นละแก้บ่หายครับพี่น้อง ราน้ำค้าง ราสนิม ป้องกันไว้ครับ มันสิเข้าตอนใบอ่อน คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ คลิปสั้นๆครับพี่น้อง เตือนภัยสำหรับราน้ำค้าง ราสนิม